ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเทียนฉายกีรนันท์นะครับได้บอกภายหลังการประชุมร่วมกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ยืนยันว่าจะไม่มีการยุบปปช.อย่างแน่นอนครับเพราะว่าจำเป็นจะต้องมีองค์กรที่ดูแลเรื่องทุจริตคอร์รัปชันต่อไปเบื้องต้นได้ให้การบ้านกับทางปปช.นะครับไว้ 3 ข้อคือการตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินการป้องกันและส่งเสริมไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันการปราบปรามการทุจริตที่ต้องมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยกรอบทำงานนั้นจะต้องแล้วเสร็จในเดือนเมษายนนี้ครับ
ประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ยืนยันค่ะว่าสำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกจะต้องแล้วเสร็จนะคะภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะบอกว่ารัฐธรรมนูญร่างแรกที่จะส่งมาให้สปช.พิจารณาความเห็นชอบนั้นต้องเสร็จทันในเดือนเมษายนนี้ตามกำหนดคือวันที่ 17 เมษายนแต่ยังไม่สามารถบอกกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนว่าจะยกร่างเสร็จเมื่อใดค่ะเพราะหลังจากส่งร่างแรกแล้วจะทราบว่าฝ่ายใดดำเนินการออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต้องทำให้เสร็จก่อนการเลือกตั้งโดยหลังวันที่ 6 สิงหาคมสภาปฏิรูปแห่งชาติจะลงมติเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่จึงจะเดินหน้าออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้ขณะเดียวกันต้องทำประชามติก่อนรัฐธรรมนูญนั้นประกาศใช้ด้วยค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะบอกว่ากรณีการกำหนดให้มีคณะกรรมการดำเนินการแต่งตั้งข้าราชการโดยระบบคุณธรรมจำนวน 7 คนประกอบไปด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในข้าราชการพลเรือน 2 คนที่เคยดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่า 3 คนและประธานกรรมการจริยธรรมของทุกกระทรวงซึ่งเลือกกันเอง 2 คนค่ะมองว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่มีการแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายจากฝ่ายการเมืองเหมือนกับระบบของอังกฤษเนื่องจากข้าราชการนั้นควรมีความเป็นกลางทางการเมืองและมีสิทธิ์ที่จะทักท้วงนโยบายที่เห็นว่าอาจขัดต่อกฎหมายได้ค่ะ